มาค่ะทุกคน เราได้แบรนด์ที่เนี่ยที่กวม เราจะมาลองดู อันนี้แบรนด์เหมือนกับว่าบ้านเราที่เขาอะไรอ่ะ กินบำรุงร่างกายอ่ะ แบรนด์ แบรนด์ <laughs> เดี๋ยวจะให้ตาโจลอง แล้วจะบอกทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไง
She believe everything she say.
<laughs> มันจะเหมือนแบรนด์ที่เมืองไทย So this is brand from this one from Taiwan. So we're gonna let ตาโจ try. The taste gonna be same Thailand. This is brand. This one is like a helping your immune system.
What do you mean, Joe gonna try?
<laughs> ลองนะคะ ทุกคนมาลอง
I'm a guinea pig.
อันนี้มันคือแบบว่าบำรุงร่างกายให้ร่างกายสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันให้ตาโจเป็นคนลอง คือ โอเค ตาโจก็เปิดแล้ว เปิดฝาแล้วตอนนี้
<laughs> Oh, that sounds nasty, man.
How taste like?
Ah, it's nasty.
How taste like?
<laughs> It tastes nasty, that's what.
ตาโจกินไม่ได้
Good thing I have close by pugua.
เพราะว่าเราลองแล้วตอนกลางวันใช่ไหม <laughs> มันคาว กินไม่ได้เลย คาวมาก เราลองแล้วกลางวัน ทีนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแกล้งตาโจ <laughs> ให้ตาโจลอง กินไม่ได้ค่ะทุกคน คาวคาว คาวมาก ครั้งแรกในชีวิตที่กิน
Watch out, you know, one day you
มาค่ะทุกคน เราได้แบรนด์ที่เนี่ยที่กวม เราจะมาลองดู อันนี้แบรนด์เหมือนกับว่าบ้านเราที่เขาอะไรอ่ะ กินบำรุงร่างกายอ่ะ แบรนด์ แบรนด์ <laughs> เดี๋ยวจะให้ตาโจลอง แล้วจะบอกทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไง
She believe everything she say.
<laughs> มันจะเหมือนแบรนด์ที่เมืองไทย So this is brand from this one from Taiwan. So we're gonna let ตาโจ try. The taste gonna be same Thailand. This is brand. This one is like a helping your immune system.
What do you mean, Joe gonna try?
<laughs> ลองนะคะ ทุกคนมาลอง
I'm a guinea pig.
อันนี้มันคือแบบว่าบำรุงร่างกายให้ร่างกายสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันให้ตาโจเป็นคนลอง คือ โอเค ตาโจก็เปิดแล้ว เปิดฝาแล้วตอนนี้
<laughs> Oh, that sounds nasty, man.
How taste like?
Ah, it's nasty.
How taste like?
<laughs> It tastes nasty, that's what.
ตาโจกินไม่ได้
Good thing I have close by pugua.
เพราะว่าเราลองแล้วตอนกลางวันใช่ไหม <laughs> มันคาว กินไม่ได้เลย คาวมาก เราลองแล้วกลางวัน ทีนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแกล้งตาโจ <laughs> ให้ตาโจ